สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลากะสิพามา ส้ม หน้าร้านตัดผมเนาะค่ะเนี่ยค่ะ คือเห็นป้ายนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเอาเอาป้ายข้างล่างให้ออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุดตัดผมชั่วคราวป้องกันโควิดค่ะ นี่นะคะแม่ลาก็บ่ได้ตัดผมมาอุ้ย เอาอันนี้เดี๋ยวนะค่ะ บ่ได้ตัดผมมานี่กะ หลายเดือนแล้วเด้ค่ะตั้งแต่โควิดมารอบสองรอบสามเนี่ย กะตัดให้แต่ คนสนิทชิดเชื้อเนาะค่ะพี่น้องพี่นุ่ง ลูกหลานใกล้ชิดอีหลี สำหรับคนทั่วไปกะ บ่ได้รับตัดเนาะค่ะเพราะว่าย้านโรคโควิดนี่ล่ะค่ะโรคระบาดนี่ล่ะ มื้อก่อนนี่กะ ไป ไหว้พระที่วัดปากแซงค่ะ ก็เลยค่ะกลับแวะซื้อต้นทุเรียน ย่างมาคุยมานำเนาะค่ะ ได้ต้นทุเรียนมาสองต้นค่ะ ย้อนแสงบ่น้อ อ่ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นทุเรียนเนาะค่ะ นี่ค่ะได้มาต้นหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ยชัดบ่น้อ นี่ค่ะเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะ ต้นทุเรียน ซอซาเพิ่นว่าเท่าใดก็สามร้อยเก้าสิบเนาะค่ะต้นนี้ แต่ว่าเพิ่นลดให้อยู่ เพิ่นลดให้สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็อีกต้นหนึ่งข้างๆกันนี่ เอาลงจากรถมาพ่อใหญ่กะ อ่ะป๊อบบี้ ป๊อบบี้มาดูด้วยเหรอ นี่ค่ะ อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ที่เพิ่นบอกว่าสามร้อยเอ้ยบอกผิด ร้อยสามสิบค่ะแม่ลาก็บอกผิดบอกถูก ร้อยสามสิบเพิ่นลดให้ร้อยหนึ่งค่ะ เอามาตั้งไว้นี่ค่ะ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่นว่า ทุเรียนก่อนเฮาสิปลูกนี่ต้องเอามาหาตั้งไว้หม้องเฮาสิปลูกให้เพิ่น ปรับสภาพ กับพื้นที่ที่เฮาสิปลูกเพิ่น ก็เลยมาสิปลูกหม้องนี้ค่ะต้นหนึ่ง ขุดหลุมไว้ฝนตกกะโหงมันสิเป็นตาบ่ยังวะ ก็เลยว่า รอเบิ่งสถานการณ์ก่อน ไปเฮ็ดดินตัวนี้ก็ พากันเอามาจากหน้าบ้านค่ะมากับน้ำเด้อค่ะหินดินตัวนี้มันไหลมาหน้าร้านนะคะ ไหลมา มันเป็นขี้ตมเนาะลูกค้าเขาร้านก็เหยียบจืน ก็เลย โกยใส่ล้อใส่รถเข็นนะคะมาดำไว้นี่ ซาตั้งใจว่าสิเอาลง ถมหม่องหลุมนี่แหละค่ะ บ่ได้แล้วค่ะแซะแนวนี้ ไปเบิ่งข้อมูลใน YouTube เนาะค่ะผู้เพิ่นชำนาญพวก เขาเจ้าปลูกกันนะเขาเจ้าว่า ซุ่มหลายจืดหลายก็บ่ดีละหากสิเน่าว่าซั่น เดี๋ยวค่ะข้างๆไว้ก่อนนะ เวลาก็ว่าสิเอากระดาษมาทับทับว่าในทั่วอยู่ค่ะ อันนี้มองก็ไผ่ค่ะเนี่ย มันเป็นอัน กองขี้เถ้าเนาะ หากมันเนี่ยใหม่คักนะคะก็เลย เอากระดาษมาทับไว้ อยากให้เพิ่นเน่าเพิ่นตายเพิ่นให้เพิ่นปุ๋ยให้เนี่ยค่ะหลุมหนึ่งหลุมตัวต้นหน้าอันต้นใหญ่นะคะ จะเอาลงตัวนี้ เอ้าเอ้า บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ทำอะไรลูกหึ โอ้ยมากขนาดเด้ กองขี้เถ้ากองขยะนี่มากขนาด โอ้ย เอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมือได้ปลูกอีกสิอัปเดตอีกที่นึงเนาะ มื้อนี้เอาสำเร็จละค่ะ โอ้ยขอละอันลูกคอยสกปรกหลายพุ่นน่ะ คันนี้ <laughs> บ๊อบบี้ บ๊อบบี้เป็นอะไรอ่ะ ฮะ โอ้ยมันเปื้อนนั่นน่ะ ไป ตีเลยตีเลย ม้าตัวนี้มักสกปรกเลยค่ะ อ้าวลูกค้าเขาล้านไปขายของกันเด้อค่ะเด้อเอาเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ